สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว มาทานข้าวกันครับ วันนี้มียำปลาทูครับ แล้วก็น้ำพริก มะเขือเผา แล้วก็น้ำพริกครับ แล้วก็ลาบเหนือจากเมื่อวานที่เหลืออุ่นแล้วครับ อ่ะ ทานกันนะครับ หากับข้าวกับปลามา ทานกับผมนะครับ อืม ยำปลาทูอร่อยครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ มะเขือมันใช้ช้อนไม่ได้ อืม มาเลยครับ มาทานด้วยกัน รู้สึกอร่อยดีเหมือนกันครับ ลาบเหนือค้างคืนแล้วก็ยังอร่อยครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ